สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ พบกับรายการสถานี Songkhla หนึ่งกับดิฉันรสนาสโมสร ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโพธาราม ผอ.ปรีชาวุฒิพันธ์ และคุณครูผู้รับผิดชอบโครงการ คุณครูอัมพรคงเจริญเมืองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะ ทั้งสองท่านจะมาพูดคุยในเรื่องของโครงการเกษตรอาหารกลางวันตามพระราชดำริของโรงเรียนวัดโพธารามค่ะ อย่างแรกนะคะ คุณครูคะผอคะหนูอยากทราบถึงแนวทางแนวคิดและก็ความเป็นมาของโครงการนี้หน่อยค่ะ
เริ่มแรกนะครับแนวคิดความเป็นมาของโครงการนี้นะครับ
ค่ะ
คือโรงเรียนวัดโพธารามครับได้น้อมนำพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงพระกรุณาดำริโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันในโรงเรียนนะครับ เริ่มแรกก็คือเริ่มที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับแล้วก็ขยายผลขยายผลสู่โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานะครับ โดยโรงเรียนวัดโพธารามได้ให้ความสำคัญกับสุขภาพ อนามัยของนักเรียนนะครับโดยนักเรียนทุกคนได้รับประทานอาหารกลางวันที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบตามเกณฑ์นะครับตลอดช่วงการศึกษา โดยใช้ผลิตผลที่ทางได้ได้จากการการเกษตรเนี่ยครับ มาประกอบอาหารมาปรุงอาหารให้กับนักเรียนเป็นอาหารกลางวันให้กับนักเรียนนะครับ ตรงนี้เป็นเป็นการสร้างแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนด้วยนะครับแล้วก็ มีก็เป็นการฝึกทักษะกระบวนการนะครับในเพื่อนำความรู้นี้ไปใช้ในการประกอบอาชีพนะครับนะ
ค่ะ แล้วในส่วนของโครงการเอ่อผอกับคุณครูเนี่ยมีการเริ่มทำอย่างไรบ้างคะหลังจากที่เริ่มเข้าโครงการตัวนี้ค่ะ
โครงการตรงนี้ก็ มีการ จัดกิจกรรมนะครับออกเป็นหลายๆกิจกรรมนะครับ
ค่ะ
กิจกรรมที่โรงเรียนดำเนินการอยู่ก็นะครับเริ่มแรกตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ
ค่ะ
โรงเรียนวัดโพธารามได้น้อมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะได้จัดตั้งเป็นศูนย์บ่มเพาะต้นกล้าอาชีพนะครับ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ฝึกปฏิบัติด้วยตนเองตามความสนใจนะครับและความถนัดในกิจกรรมตรงนี้ครับ มีแบ่งออกเป็นสามฐานย่อยๆนะครับคือฐานที่หนึ่งก็
ค่ะ
เป็นฐานการเรียนรู้ต้นกล้าอาชีพนะครับโดยได้จัดการเรียนรู้และฝึกปฏิบัติในด้านด้านการเกษตรนะครับให้มีความหลากหลายและตามความถนัดของผู้เรียนนะครับโดยใช้พื้นที่ประมาณหนึ่งไร่นะครับ กิจกรรมแรกนะครับกิจกรรมการปลูกผักปลอดสารพิษนะครับประกอบด้วยการปลูกพืช ผักกินใบนะครับได้แก่พวกผักบุ้งผักกวางตุ้งผักคะน้าและก็ผักตำลึงแล้วก็ผักกาดนกเขานะครับ แล้วก็พวก ผักกินผลนะครับแล้วก็ได้แก่มะเขือแตงกวาแล้วก็พริกขี้หนูนะครับ แล้วก็มีการกิจกรรมที่สองครับการเพาะถั่วงอกนะครับเล่น
ค่ะ
วันนี้ก็ได้นำผลผลิตมานำเสนอด้วยนะครับ แล้วก็กิจกรรมต่อไปก็การเพาะเห็ดนางฟ้านะครับ แล้วก็กิจกรรมที่สี่นะครับการปลูกพืชไร่ในแก่ข้าวโพดนะครับนะกิจกรรมที่ห้าการปลูกไม้ผล ได้แก่มะละกอนะครับแล้วก็กิจกรรมที่หกการปลูกไม้ดอกก็ปลูกดาวเรืองตัดดอกนะ แล้วก็กิจกรรมที่เจ็ดนะครับการเลี้ยงปลาดุกนะครับกิจกรรมที่แปดการเลี้ยงหมูกิจกรรมที่เก้าการเลี้ยงไก่ไข่ตอนนี้ไก่ไข่มีบ้านเลี้ยงไก่ประดู่หางดำนะครับเป็นไก่พื้นพื้นบ้านนะครับที่ ได้รับการอนุเคราะห์จากกองพลพัฒนานะครับกอง คลองหอยโข่งนะครับค่ายรัตนพลนะครับคลองรวมพลนะครับ
ค่ะ
ในการที่สิบครับการผลิตปุ๋ยหมักพืชสดและปุ๋ย หมักชีวภาพนะครับนี่เป็นกิจกรรมที่ดำเนินการนะครับจัดทำขึ้นนะครับ
ค่ะแล้วผอคะกับคุณครูคะหนูอยากทราบในเรื่องของกิจกรรมฐานแรกอะค่ะเหมือนหนูเห็นว่ามีตั้งแต่ปลูกผักการเลี้ยงสัตว์จนทำปุ๋ยหมักอะค่ะอยากทราบว่ามีการแบ่งให้แบ่งยังไงให้นักเรียนเหมือนกับเลือกได้เหมาะสมกับตัวเองแล้วก็เลือกยังไงอะค่ะ
เดี๋ยวตรงนี้ครับ การกิจกรรมเนี่ยครับมันแบ่งออกซอยเป็นกิจกรรมย่อยๆนะครับนะหลายกิจกรรมนะครับผู้ที่ลงมือปฏิบัติจริงๆก็คือคุณครูอมพรนะครับเดี๋ยวจากนั้นก็เอามอบหมายให้ครูอมพรเป็นผู้
ค่ะ
นำเสนอนะครับเชิญคุณครูอมพรครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สำหรับความหลากหลายของกิจกรรมที่มีเนี่ยนะคะท่ามกลางจำนวนนักเรียนที่มีจำกัด ก็ตอนแรกก็แบ่งตามความสนใจก่อนว่านักเรียนกลุ่มไหนสนใจกิจกรรมใดสนใจเลี้ยงผักเออปลูกผักหรือสนใจเลี้ยงหมูหรือเลี้ยงไก่หรือหรือว่าทำน้ำหมักหรือปลูกดาวเรืองตัดดอก ก็ตามความสนใจก่อนค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นจะมีบางกิจกรรมนะคะที่นักเรียนไม่เลือกเลย เช่นเลี้ยงหมูเงี้ยมันสกปรกอะต้องราดเช้าๆต้องล้างทำความสะอาดโรงเรือนเด็กก็ไม่ค่อยจะเลือก ก็จะไปเอากิจกรรมที่เด็กมีมากเกินเนี่ยมาใส่ตรงนี้ค่ะนั่นคือลักษณะของการจัดแบ่งจำนวนนักเรียนในแต่ละกิจกรรมค่ะ
ค่ะคุณครูคะแล้วมีนักเรียนบางคนต่อต้านไหมคะเหมือนกับเขาอยู่แบบกิจกรรมเหมือนปุ๋ยหมักอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณครูให้ไปเลี้ยงหมูซึ่งมันเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างหนูว่ามองว่าหนักเหมือนกันนะคะคุณครูมีวิธีจัดการไหมคะ
ค่ะ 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 ใหม่ๆก็ต่อต้านนะคะอุ้ยทำไมต้องเป็นหนูทำไมต้องเป็นผมอ่ะทำไมคนนั้นได้ได้กิจกรรมน้ำหมักชีวภาพทำไมต้องเป็นผมเลี้ยงหมูทำไม ครูก็พยายามจะสร้างแรงบันดาลใจสร้างกำลังใจ
ค่ะ ค่ะ
สร้างมาจากข้างในให้เกิดจากข้างในระเบิดออกมาจากข้างในว่าทำไมเธอต้องเลี้ยงหมูกิจกรรมเลี้ยงหมูสำคัญอย่างไรมีความจำเป็นอย่างไรประสบผลสำเร็จอย่างไรโดยชี้ให้เห็นเกษตรกรต่างๆที่เขาทำอยู่และประสบความสำเร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งใกล้โรงเรียนเนี่ยค่ะจะมีฟาร์มหมูอยู่เห็นไหมเขาทำเป็นร้อยล้านพันล้านเราเริ่มทักษะตรงนี้เพื่อต่อยอดในวันหน้าลองดูก่อนไหมคะอ่าเขาก็เกิดแรงบันดาลใจโอ้ยน่าจะทำแบบนี้น่าจะเป็นแบบนี้เนี่ยค่ะคือที่มาของการต่อต้านแรกๆแล้วก็ยอมเราในในในครั้งต่อๆมาและทำอยู่จนปัจจุบันนี้ค่ะ
เผื่อต่อไปอาจได้เป็นเจ้าสัวหมูนะคะ
น่าว่าจะเป็นแบบนั้นค่ะน่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
โอเคค่ะและแต่ว่าหนูเห็นว่าไม่ใช่มีแค่ฐานเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรบกวนช่วยอธิบายต่อนิดนึงค่ะว่ามีฐานอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
ฐานฐานที่สองนะครับก็เป็นฐานแหล่งเรียนรู้ต้นแบบตามวิธีปฏิบัติที่เหมาะสมนะครับ Best Practice นะครับเรื่องอาชีพการเพาะถั่วงอก Mobile Style ทรี in วัน นะครับ โดยใช้หลักการการลักน้ำผ่านหัวน้ำหยดลงบนกระบอกนั้นตอนแรกเรียกว่าใช้บอกไม้ไผ่ใช่ไหมรวมก่อน
ค่ะตอนแรกใช้กระบอกพลาสติกค่ะ
นะครับ แล้วก็ตอนหลังก็นะครับเปลี่ยนระบบใหม่นะครับเขาว่าทำทำแบบนี้ครับใช้เราทำทำให้ว่าสามารถใช้น้ำ
ค่ะ
น้ำเดียวนะครับสามารถเอามาใช้ได้ถึงสามกิจกรรมนะครับเอามาใช้ได้สามกิจกรรมด้วยกันนะครับ และการอาชีพนะครับอาชีพการเพาะถั่วงอกเนี่ยนะครับ จึงได้ถูกพัฒนาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดไปจนถึงปัจจุบันนะครับจนประสบความสำเร็จนะครับ เป็นฐานการเรียนรู้ที่นักเรียนครูผู้ปกครองให้ความสนใจมากนะครับส่วนเรื่องรายละเอียดต้องมอบหมายครูอำพรเป็นผู้อธิบายครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวอย่างแรกนะคะหนูอยากทราบว่าฐานที่สองกับฐานที่สามเนี่ยมาพร้อมกับฐานที่หนึ่งไหมคะเพราะเห็นฐานที่สองเนี่ยเป็นเกี่ยวกับการเพาะถั่วงอกแล้วอะค่ะเหมือนกับจากฐานที่หนึ่งเนี่ยเราเจาะมาเป็นถั่วงอกเลยเหรอคะ
ค่ะ คือทุกอย่างขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันค่ะถ้าเป็นวงล้อเนี่ยคือหมุนไปพร้อมๆกันเพราะแบ่งเด็กไปกิจกรรมแล้วไงคะ
เป็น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 ลูกโซ่ เป็นลูกโซ่ถักร้อยด้วย
อ๋อค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
กัน
คืออยากทราบว่าเหมือนกับมันมีตั้งแต่ปลูกผักเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมคะแต่ว่าเห็นเป็นอันที่สองเนี่ยเป็นเกี่ยวกับถั่วงอกโดยเฉพาะเลยอะค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ก็เลยอยากทราบว่าทำไมถึงเจาะมาเป็นถั่วงอกล่ะคะ
เพราะคิดว่าถั่วงอกนี้เป็น เป็นอะไรอ่ะเป็นเป็นเมล็ดผักเป็นเมล็ดถั่วเขียวที่มีสารโปรตีนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะคะเพราะฉะนั้นพอเพราะมันเป็นถั่วงอกเนี่ยหนึ่งได้สารอาหารโปรตีนครบเกือบครบร้อยเปอร์เซ็นต์สองการเพาะของเราลดแรงงานลดประหยัดน้ำประหยัดแรงงานประหยัดเวลาค่ะ เนี่ยค่ะจึงไปเจาะถั่วงอก
มีระบบ มีระบบมีกลไกนะครับ
ค่ะ
เอ่อหนูอยากจะทราบเหมือนที่คุณครูบอกค่ะเรื่องการเพาะถั่วงอกนิดนึงอะค่ะว่าเหมือนกับมีหลักการหรือวิธีการในการทำยังไงคะเพราะว่าหนูเห็นมีถึงผลงานทั้งสองอย่างที่ว่าเขานะคะได้ไปแข่งประกวดระดับประเทศมาแล้วนะคะโครงงานแล้วก็ชนะเลิศด้วยค่ะแล้วนะคะสามารถสร้างรายได้ให้กับนักเรียนนะคะภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนักเรียนสามารถมีรายได้เป็นของตัวเองได้ค่ะเดี๋ยวจะให้คุณครูผู้รับผิดชอบโครงการอธิบายให้นิดนึงค่ะ
ค่ะ สำหรับการเพาะถั่วงอกนะคะเราได้พัฒนามาทั้งหมดสี่โมเดลนะคะเริ่มจากโมเดลที่หนึ่งจากปีสองห้าห้าแปดเริ่มแรกนะคะ เราใช้ การเพาะโดยใช้ระบบการลักน้ำโดยชื่อถั่วงอกว่าถั่วงอกโมบายสไตล์ ทรี in วัน นั่นหมายถึงว่าน้ำหนึ่งหนึ่งน้ำหนึ่งครั้งเนี่ยใช้ได้ถึงสามกิจกรรมนะคะคือหนึ่งกิจกรรมเพาะถั่วงอกสองกิจกรรมเพาะเห็ดนางฟ้าและสามกิจกรรมปลูกพืชผักสมุนไพร
ค่ะ
ทีนี้หลักการทำก็คือด้านบนเนี่ยจะมีด้านด้านบนชั้นมีสามชั้นนะคะตั้งสามชั้นชั้นบนสุดเป็นถังน้ำใหญ่จุประมาณสิบลิตรต่อสายน้ำหยดลงมาหัวน้ำหยดลงมารองรับด้วย
ค่ะ
ขวดน้ำพลาสติกขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรตัดเป็นปากฉลามแล้วหาจุดศูนย์ถ่วง
ค่ะ
หาจุดศูนย์ถ่วงว่าถ้าน้ำหยดลงมาเต็มกระบอกนี้กระบอกนี้จะเทลงไปยังถังเพาะถั่วงอก ที่ตั้งถังเพาะถั่วงอกเนี่ยจะเป็นรูๆข้างล่างใช่ไหมคะน้ำก็หยดลงไปสู่ เห็ดนางฟ้าในชั้นที่สอง
สมุน ค่ะ
จากเห็ดนางฟ้าเราก็ต่อรางลงไปลื้อรดพืชผักสมุนไพรใน ในสวนสมุนไพรตรงนั้นค่ะ
ก็คือ three in one เลยนะคะ
ค่ะค่ะนั่น three in one เลย
ใช้ เขาเรียกว่าใช้อะไรใช้กลไกทางวิทยาศาสตร์นะกระบวนการวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วย
ค่ะค่ะใช่ใช้ระบบการลักน้ำนั่นเป็นเป็น โมเดลที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
พอโมเดลที่หนึ่งประสบปัญหาว่าเอ๊ะน้ำมันไม่เพียงพอถั่วงอกเราจะเจริญเติบโตไม่ดีเท่าที่ควร
ค่ะ
ก็เลยปรับเปลี่ยนเป็นโมเดลที่สองหันมาเปลี่ยนจากกระบอกพลาสติกเป็นกระบอกไม้ไผ่หมายถึงว่ากระบอกไม้ไผ่เนี่ยเอากระบอกไม้ไผ่วางอยู่ข้างล่างแล้วทำปากฉลามให้ให้น้ำหยดลงพอหัวน้ำหยดหยดลงบนกระบอกไม้ไผ่เนี่ย ได้ที่เต็มเต็มพอดีก็จะเทลงกระบอกไม้ไผ่นี้กระบอกไม้ไผ่นี้รู้อีกก็ลงถังถั่วงอกเหมือนเดิม ค่ะ
คุณครูได้แนวคิดในการนำกระบอกไม้ไผ่มายังไงคะเหมือนกับวัสดุอย่างอื่นก็มีให้เยอะแยะอะค่ะ
คือปราชญ์ชาวบ้านค่ะได้เชิญปราชญ์ชาวบ้านในชุมชนก็มาให้ความรู้กับพวกเราว่าเราควรจะแก้ปัญหาอย่างไรเนี่ยสภาพปัญหาคือ
อ๋อ
ขวดน้ำพลาสติกจุน้ำได้น้อยถั่วงอกเจริญเติบโตไม่เต็มที่ปราชญ์ชาวบ้านก็คือมาบอกว่าอ๋อคุณก็เปลี่ยนเป็นเป็นในนั้นสิเป็นกระบอกไม้ไผ่สิ
ค่ะ
เป็นการลดต้นทุนด้วย
เป็นการลดต้นทุนโดยเอาไม้ไผ่ข้างโรงเรียนนะคะไม่มีไม่มีต้นทุนเลยค่ะถังก็ถังสีเก่าๆที่ไป
อ่า
ค่ะ
ขอเข้ามาค่ะ
ก็คือเป็นการ
ซื้อหัวน้ำหยดประมาณสองสามบาท
save ต้นทุนของเราด้วยนะคะ
ค่ะลดด้วยค่ะ
เป็นการ
ค่ะนั่นเป็นโมเดลที่หนึ่งค่ะ
ที่หนึ่งค่ะ
เป็นการวัสดุหาวัสดุนะหาวัสดุที่ว่าอยู่ในท้องถิ่นเอามาใช้ประโยชน์
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
จากโมเดลที่หนึ่งพัฒนามาเป็นโมเดลที่โมเดลที่สองแล้วนะคือเปลี่ยนเป็นกระบอกไม้ไผ่
ค่ะ
จากนั้นก็เปลี่ยนมาเป็นโมเดลที่สามโมเดลที่สามก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะทำอย่างไรดีเนาะจะให้ประหยัดมากกว่านี้คือประหยัดแรงงานประหยัดเวลาประหยัดทุกอย่างที่จะทำได้ ก็วิ่งเข้ามามหาลัยมหาลัย เทคโนโลยีศรีวิชัยเนี่ยค่ะ
ราชมงคลศรีวิชัย
ค่ะราชมงคลศรีวิชัย มาหาอาจารย์ที่คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มาจีบอยู่นานแสนนานเที่ยวไปเที่ยวมามีผักปลอดสารพิษก็พาไปฝากมีไอ้โน่นไอ้นี่ก็พาไปให้จีบอยู่นานกว่าจะเข้าถึงเรื่องถั่วงอก
คุณครูมีวิธีมัดใจคุณครูมทรยังไงคะถึงได้แบบเข้ามาช่วยโครงการ
พอ คือหลังจากไปจีบอยู่นานแล้วนะคะสามเดือนนะคะจีบอยู่เนี่ย
ค่ะ
ก็นำถั่วงอกที่เราใช้โมเดลที่สองเนี่ยค่ะใส่ถุงพลาสติกไป
ค่ะ
และพร้อมเขียนเป็นลักษณะโมเดลเขียนไปให้เห็นภาพว่าและอธิบายให้ท่านเข้าใจว่าเนี่ยค่ะอาจารย์เราทำแบบเนี้ยมันประสบปัญหานะคะอาจารย์พอมีแนวทางให้หนูบ้างไหมคะที่ว่ามันประหยัดทั้งเวลาประหยัดประหยัดมากกว่านี้ ทีนั้นแหละพลั่งพลูมาเลยจากอาจารย์ยงยุทธสุจิโตค่ะศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยงยุทธสุจิโตหลั่งไหลออกมาแล้วเชิญคุณครูเนี่ยไปที่มศรีวิชัย เกือบจะทุกวันหยุดค่ะที่ไปศึกษากันอยู่จนกระทั่งได้โมเดลที่สามคือการเพาะถั่วงอกระบบน้ำหมุนเวียนอัตโนมัติซึ่งใช้เทคโนโลยีคือเครื่องปั๊มน้ำตู้ปลา
ค่ะ
ควบคุมด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์ซึ่งเป็นตัวควบคุมการรดน้ำ
ค่ะ
ของถั่วงอก แล้วก็เสียบปลั๊กไฟกับไฟบ้าน ปรากฏว่าเราประหยัดเวลาประหยัดแรงงานประหยัดน้ำจริงๆก็ประสบปัญหาอีกทำไปทำมาประสบปัญหามันไม่ยังไม่ไม่ความไม่พอใจอะค่ะยังไม่พอใจมันต้อง ถั่วงอกมันต้องมีอุณหภูมิของมันที่ต้องการเรามาสังเกตว่าถ้าอากาศร้อนเนี่ย มันไม่ค่อยขึ้นอากาศเย็นก็ไม่ค่อยขึ้นนะตัวเนี่ยจะเตี้ยเตี้ยเราสังเกตจากการทำมันนะคะจากเด็กทำ เอ๊ะทำไงดีให้มันขึ้นกว่านี้มันต้องมีการต้องมีอุณหภูมิของมันก็วิ่งมาที่อาจารย์ยงยุทธอีกว่าอาจารย์ค่าของโรงเรียนโพธารามเนี่ยก็ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งนะคะแต่ว่า
ค่ะ
หนูสังเกตดูเนี่ยของนักเรียนที่เพาะเนี่ย มันยังตัวเตี้ยๆอยู่เวลาอากาศเย็นเนี่ยก็เตี้ยอากาศร้อนเกินมันก็เตี้ย เอ๊ะจะทำยังไงดีคะมันเป็นเชื้อราหรือเปล่าอาจารย์บอกไม่ใช่ถ้างั้นก็ต้องมีเครื่องควบคุมอุณหภูมิเพราะถั่วงอกต้องการอุณหภูมิในการเจริญเติบโตอยู่ที่
พิมพ์
ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้าองศาค่ะ
พิมพ์ความพอเหมาะมานะ
คุณครูคะหนูถามเพิ่มเติมนิดนึงค่ะเครื่องไมโครคอนโทรลเลอร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณครูได้มาจากไหนคะหรือว่า ได้ความอนุเคราะห์จากมทร
ได้ได้สนับสนุนจากได้รับการสนับสนุนจากมทรศรีวิชัยค่ะ
อ๋อค่ะ
และก็นำมาขยายผลที่โรงเรียนและขยายผลไปสู่แม่บ้านที่เพพาที่เขามาศึกษาดูงานค่ะ
อ๋อตอนนี้เปิดให้คนภายนอกเข้ามาศึกษา
เปิดนานแล้วค่ะเนี่ยตามแฟ้มเนี่ยค่ะ ตามแฟ้มเนี่ยเผยแพร่เผยแพร่ผลงานเนี่ยค่ะ
ตามแฟ้มข้างหน้า
ค่ะตามแฟ้มงานค่ะนั่นนะคะ
ค่ะ เชิญคุณครูต่อได้เลยค่ะ
พอทีนี้ต่อมาโมเดลมาถึงโมเดลที่สี่นะคะบอกอาจารย์ยงยุทธว่าอาจารย์คะถั่วงอกมันตัวสั้นเหลือเกินอากาศร้อนเกินนักเรียนเพาะก็ตัวสั้นเราก็หาไม่พบว่าเป็นเพราะอะไร อากาศเย็นตอนเช้าเนี่ยมันก็ครบสี่สิบแปดชั่วโมงแล้วใช้เวลาแค่สี่สิบแปดชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
ก็ยังตัวสั้นอีก เอ๊ะเป็นยังไงก็หอบถั่วงอกตัวนั้นเนี่ยนำมาที่มทรศรีวิชัยให้อาจารย์ยงยุทธสุจิโตดูอีกว่าเนี่ยค่ะอาจารย์เราประสบปัญหาอีกแล้วจะแก้ไขอย่างไรคะ อาจารย์ก็อ๋อถ้าแบบนี้ก็ต้องใช้เครื่องควบคุมอุณหภูมิเอาอย่างนี้ คุณกลับไปทำแบบนี้ก่อนทำไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาใหม่ แล้วผมจะโทรไปอาจารย์ยงยุทธประมาณแค่สองสามวันอาจารย์ยงยุทธโทร แล้วก็ขึ้นมาเลยค่ะขึ้นมาขึ้นมาที่ที่มทรศรีวิชัยเนี่ยค่ะแล้วอาจารย์ยงยุทธก็บอกว่านี่ในนี้นะมันมีเครื่องควบคุมอุณหภูมิ ควบคุมอุณหภูมิทั้งในถังเพาะและควบคุมอุณหภูมิทั้งในถังพักน้ำถ้าเมื่อไหร่
ค่ะ
ที่ถังพักน้ำเนี่ยอากาศอุณหภูมิสูงกว่าถังเพาะ จะมีตัวหนึ่งที่อยู่ในถังพักน้ำ คือ คอยเย็นที่อยู่ในช่องตู้เย็นใช้ตู้เย็นช่วยด้วยนะคะ
ใช้ตู้เย็นครับ
คอยเย็นเนี่ยเป็นขดลวดสแตนเลสต่อกับสายยางเจาะผ่านตู้เย็นมาแล้วเสียบกับปั๊มน้ำตู้ปลา
ตู้เย็น
มันก็จะดูดน้ำเนี้ยมันจะทำงานทันทีถ้าอุณหภูมิในถังถังพักน้ำเนี่ยสูงกว่าจะดูดน้ำในถังพักเนี่ยเข้าไปสู่คอยเย็นคอยเย็นก็จะดูดน้ำในช่องแช่ผักออกมาปล่อยในตรงนี้ในถังพักน้ำทำให้อุณหภูมิตรงนี้ลดลง ค่ะนั่นในกรณีที่อากาศมันสูงกว่าในถังถังเพาะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ถังเพาะถั่วงอกอากาศสูงหรือร้อนกว่าในถังพักน้ำ
ค่ะ
จะมีตัวหนึ่งเรียกว่าฮีตเตอร์ จะให้ความร้อนในถังพักน้ำเนี่ยสูงขึ้น ค่ะก็ทำให้อุณหภูมิของถั่วงอกเนี่ยพอดีถั่วงอกจึงออกมาขาวอวบอ้วนเหมือนกับที่นำตัวอย่างมาให้ดูผลผลิตวันนี้ค่ะ
ค่ะ
นั่นคือโมเดลที่สี่เราพัฒนามาถึงโมเดลที่สี่ค่ะและคิดว่าจะพัฒนาต่อถึงโมเดลที่ห้าแต่ว่าตอนนี้มีอีกกันยาก็จะจบม้วนทุกอย่างเลยค่ะเกษียณแล้วไม่รู้จะไปถึงดวงดาวโมเดลห้าหรือไม่ค่ะ
ต่ออายุได้ไหมคะ
อ่าไม่เอาแล้วค่ะ
ต่อต่ออีกสามปี
เหมือนที่หนูกล่าวข้างต้นเมื่อกี้ค่ะว่า คุณครูสามารถสร้างรายได้ให้กับนักเรียนภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง คือสามารถปลูกไปขายได้คุณครูช่วยอธิบายส่วนนี้เพิ่มเติมนิดนึงได้ไหมคะ
อ่ะ ส่วนที่ให้นักเรียนนำไปขายนะคะก็นำไปหาตลาดของเราการตลาดนำการผลิตค่ะ
ค่ะ
คือเราไปหาออเดอร์ก่อนว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วกลับมาผลิตนั่นคือการตลาด
ฐานที่สามก่อน
ค่ะ
<laughs> ตลาด
<laughs> โอเค โอเคค่ะได้ค่ะ
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวเชิญเชิญผออธิบายนิดนึง
ค่ะค่ะ
นะครับเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ฐานที่สามที่คุยกันก็คือเรื่องของการตลาดนะครับ
ค่ะ
ฐานที่สามก็คือเป็นการเรียนรู้ตลาดสีเขียวนะครับ ชื่อว่าตลาดสีเขียวนะครับ
ค่ะ
Green Market นะครับ จากการขยายผลนะครับ เมื่อเมื่อมีการปลูกนะครับ ปลูก ผัก นะทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ปลูกผักเลี้ยงสัตว์อะไรเนี่ยฮะเราต้องมีผลผลิตออกมานะครับ เมื่อมีผลผลิตปุ๊บตรงนี้ต้องเราต้องมีตลาดรองรับนะครับ
อ๋อค่ะ
เพื่อนำผลผลิตตรงนี้ไปจำหน่ายนะครับ
ค่ะ
ส่วนหมายถึงว่าส่วนที่เหลือจากประกอบอาหารให้กับนักเรียนนะครับคุณครูอำพรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เอามาจำหน่ายให้กับผู้ปกครองนะครับ หรือก็ ชุมชนโดยใกล้เคียงนะครับ เราก็ส่งออกจำหน่ายในโรงพยาบาลอะไรด้วย
ค่ะส่งด้วยค่ะ
นะครับแต่เรามีตลาดนะครับ มีตลาดรองรับอยู่นะครับ ผลผลิตของเรานะได้มาเท่าไหร่นะครับ เราสามารถจำหน่ายได้หมดนะครับ นอกนอกนอกเหนือจากส่วนที่เหลือจากการประกอบอาหารกลางวันของนักเรียนนะครับ แล้วก็อย่างหลายเกมตรงนี้ครับ เรามีผลผลิตมาปุ๊บนะครับ
ค่ะ
เราไม่ต้องกังวลเรื่องของว่าเราไม่มีตลาดรองรับนะครับ เรามีตลาดรองรับคือตลอดนะครับ คือสามารถจำหน่ายได้ทุกผลผลิตนะครับ คุณครูอำพรนะครับ
ค่ะค่ะ
เพราะเรา pre-order ก่อนใช่ไหมคะแล้วค่อย
ครับผม
ค่ะค่ะ
ให้นักเรียนทำใช่ไหมคะ
ครับครับ
ค่ะ
ค่ะ เชิญคุณครูค่ะ
คือในเรื่องของการตลาดนะคะ
ค่ะ
เราก็หาตลาดก่อนการตลาดนำการผลิตที่เน้นนะคะไม่ผลิตเพื่อการตลาดงั้นจะขาดจะจะรายได้น้อยต้องการตลาดนำการผลิตคือไปหาตลาดก่อนการหาตลาดเนี่ยก็พานักเรียนใส่รถไปนะคะนั่งรถไปแล้วบ้านเราเรียกภาษาบ้านว่ายอนนะคะยอนยอนคือยุอัน ยุให้นักเรียนฮึกเหิมจากข้างในว่า นี่รายได้นะเธอมีมีรายได้นะไม่ใช่น้อยๆนะครูแบ่งให้เธอละร้อยละแปดสิบได้หนึ่งร้อยให้เธอแปดสิบนะภายในกลุ่มเธอถ้าได้ห้าร้อยเธอได้เท่าไหร่แล้วแบ่งกันสัปดาห์นึงเธอมีรายได้ที่เปล่าๆนี้มาโรงเรียนก็มีรายได้เอาไม่เอา
เขาเรียกว่ามีแรงมีแรงจูงใจ
เวลา มีแรงจูงใจค่ะมีแรงจูงใจ
เพราะว่าถ้าเป็นหนูให้ไปหาตอนแรกหนูก็น่าจะเขินเหมือนกันนะคะ
เขินเขินไม่กล้าค่ะต้องสอนไปจากโรงเรียนก่อนแล้วก็ไปยอนกันในรถไปจูงแรงสร้างแรงจูงใจในรถแล้วก็นั่งดูครูนี่นั่งดูอยู่เธอลงไปเลยนะวิธีการแรกนะคะสวัสดีครับสวัสดีค่ะหนูมาจากโรงเรียนโพธารามค่ะวันนี้มีผลผลิตปลอดสารพิษมานำเสนอค่ะ ท่านโภชนาการไปที่โรงพยาบาลก่อนนะคะ
อันนี้ครูสร้างพล็อตให้นักเรียนหรือให้นักเรียนด้นสดเองนะคะอ๋อโอเค
สอนไปก่อนค่ะสอนไปก่อนแล้วก็แล้วแต่เขาจะไปออกยังไงแต่เราสอนไปก่อนแต่เขาก็สามารถหาได้ก็โอเคถูกไหมคะ
โอเคค่ะ ค่ะ
ก็ไปสอนไปไปสวัสดีเขาแล้วบอกจุดประสงค์ของเราว่าเรามาเพื่อที่จะต้องการที่จะให้ผู้ป่วยในรับประทานสิ่งที่ปลอดสารเคมีโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคมะเร็งเต็มหมดแล้วในประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ค่ะ
การกินปลอดสารเคมีเนี่ยช่วยได้ระดับหนึ่งก็พยายามนำเสนอแล้วนำเสนอว่าของเรานี่นะคะ มี จี เอ พี หรือมาตรฐานรองรับด้านพืชโดยเฉพาะนะคะโดยจะต้องเป็นโรงเรียนเดียวในอำเภอนาหม่อมนะคะที่ จดทะเบียนถูกต้องกับกรมส่งเสริมการเกษตรก็คือ จี เอ พี จี เอ พี เครื่องหมายรับรองมาตรฐานพืชนะคะเราต่ออายุอยู่ทุกปีค่ะโดยวิธีการทำเนี่ยก็ไม่ไม่ยากอะไรค่ะที่บอกต่อเพื่อว่าให้ท่านอื่นโรงเรียนอื่นเผื่อจะได้ไปขอบ้างนะคะก็ไปยื่นเรื่องก่อนนะคะที่สำนักงานวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตแปด เขตที่แปดที่อยู่ที่ศูนย์วิจัยการยางเก่าเนี่ยค่ะที่ใกล้ติดกับโรงเรียนโสตศึกษาเนี่ยค่ะ
คอคอง
ค่ะคอหงคอหง
ที่คองสามแยกคอง
ไปยื่นเรื่องยื่นคำร้องไว้ก่อนแล้วเขาก็จะมาตรวจนะคะมาตรวจถึงที่โรงเรือนเราเลยแต่โรงเรือนของเราเป็นโรงเรือนระบบปิดต้องเป็นระบบหมดนะคะมีโรงล้างมีการส่งผลผลิตทางไหนผลผลิตที่ได้แล้วเก็บตรงไหนเป็นระบบหมดเลยคล้ายๆกับอย.
จัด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 แบ่งโซนแบ่งสัดส่วนชัดเจน
ค่ะไม่ใช่ของง่ายๆนะคะ ค่ะแบ่งโซนค่ะชัดเจนเลยทีนี้เขาก็เอาผลพอตรงนั้นชัดเจนแล้วเขาก็เอาผลผลิตของเราเนี่ยมาตรวจประมาณครึ่งเดือนผลก็จะออกว่าปลอดสารเคมีแล้วก็จะได้ใบรับรองมาตรฐานมาเรียกว่า จี เอ พี หรือ Good Agriculture Practice ค่ะ
ค่ะ
ค่ะนั่นเองค่ะคือความเป็นมาของการหาตลาดของโรงเรียนโพธารามค่ะ
แล้วในส่วน สี่สิบแปด ชั่วโมงล่ะคะคือถั่วงอกหนูทราบแต่ว่าสำหรับหนูหนูเคยปลูกหนูใช้เวลาหลายวันเหมือนกันนะคะ
ค่ะค่ะ
ทำคุณครูมีวิธีการยังไงคะถึงได้แค่ สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วถึงได้เป็นถั่วงอกตัวนี้ออกมา
อ่าสี่สิบเอ็ดชั่วโมงนะคะจากโมเดลที่สามที่สี่ที่เราพัฒนามานะคะ
ค่ะ
การสี่สิบเอ็ดชั่วโมงเนี่ยก็ตามหลักการของการที่มีเครื่องควบคุมอุณหภูมิ
ค่ะ
กับมีระบบน้ำหมุนเวียนเนี่ยทำให้อุณหภูมิเนี่ยอยู่พอดีกับที่ต้องการความต้องการเจริญเติบโตของถั่วงอก ก็เลยได้แค่สี่สิบเอ็ดชั่วโมงเช่น เราเพาะตอนนี้ประมาณเก้าโมงใช่ไหมคะเก้าโมงถึงสามทุ่มสิบสองชั่วโมงใช่ไหมคะ
ค่ะ
เก้าโมงวันจันทร์ถึงสามทุ่มของวันจันทร์สิบสองชั่วโมงสามทุ่มของวันจันทร์ถึงเก้าโมงเช้าของวันอังคารอีกสิบสองชั่วโมงเป็นยี่สิบสี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เก้าโมงเช้าของวันอังคาร ถึงสามทุ่มของวันอังคารเป็นสามสิบหกชั่วโมงใช่ไหมคะ สามทุ่มของวันอังคาร ถึงเก้าโมงเช้าของวันพุธ
ค่ะ
ก็เป็นสี่สิบเอ็ดชั่วโมงเพราะฉะนั้นเราตัดเก้าโมงเช้าของวันพุธค่ะครบสี่สิบเอ็ดชั่วโมงพอดี
ครบครบ ครบกระบวนการครบขั้น
ค่ะ
ค่ะแล้ว
ตอนพอดี
ค่ะครบขั้นตอนพอดี
วิธีการดูแลก็คือเหมือนกับให้ระบบทำไปเองเลยเหรอคะ
ระบบจัดการไปเองค่ะประหยัดแรงงานประหยัดเวลาไงคะจากแต่ก่อนที่จะต้องไปเติมน้ำในถังใหญ่โมเดลแรกนะคะ
ค่ะ
Mobile Style three in one นักเรียนจะต้องไปเติมน้ำทุกวันในถังใหญ่เพื่อให้น้ำเนี่ยหยดลงมายังกระบอกพริกเทตอนนี้ไม่ต้องค่ะระบบทำงานเองเลยเราแค่ไปดูแค่สี่สิบเอ็ดชั่วโมงครบเมื่อไหร่หรือเข้าไปดูบ้างว่าไฟฟ้าดับไหมแต่ไฟฟ้าดับสัก
ค่ะ
สิบสองชั่วโมงเนี่ยไม่เป็นไรนะคะไม่มีผลเลยค่ะไฟฟ้าดับสิบสองชั่วโมงไม่มีผลเลยค่ะต่อการเจริญเติบโตของถั่วงอกเพราะฉะนั้นเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเพาะแล้วก็ทิ้งเอาไว้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สี่สิบแปดชั่วโมงก็ได้
มันเป็น
สี่สิบแปดชั่วโมงก็ได้ผลผลิตแล้วก็ตัดแล้วก็ล้างแล้วก็
เงิน
นำนักเรียนไปส่ง
ค่ะ
ค่ะ
จนมาได้ตัวโครงการตัวนี้แล้วไปถึงระดับประเทศเลยใช่ไหม
ค่ะจากนั้นเป็นโครงงานระดับประเทศชนะเลิศมาม้ามืดนะคะไปล้มโรงเรียนที่ก็เป็นแชมป์เขาไม่คิดเลยนะคะวันนั้นที่จังหวัดตรัง
ค่ะ
เหมือนเหมือนกับว่าจะได้บนทวดกันนะคะว่าขอให้อยู่ได้ริมเพราะของเราอุปกรณ์เต็มหมดเลยหนึ่งท้ายกระบะเต็มทุกไปตู้เย็นเราก็ทำตู้เย็นจำลองไปกับลังโฟมกล่องโฟมเนี่ยค่ะเต็มหมดต้องหยุดดูทุกสิบกิโลว่าอุปกรณ์ตกหล่นข้างทางบ้างไหมผูกระโยงระยางไปถึงจังหวัดตรังแล้วก็บนทวดว่าขอให้ได้อยู่มุมนะเพราะถ้าอยู่ตรงกลางลำบากมากเลยในการติดตั้งอุปกรณ์ก็ได้มุมจริงๆค่ะเนี่ยว่าจะไม่เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จำเป็นต้องเชื่อค่ะบางทีมันก็มีอยู่จริงนะคะ
ค่ะ
สรุปสรุปว่าเรื่องเรื่องของการเพาะถั่วงอกนี่นะครับเป็นการใช้กลไกนะกลไกที่
ค่ะค่ะค่ะ
ใช้เทคโนโลยีกลไกอัตโนมัตินะ
ค่ะค่ะอัตโนมัติ
ค่ะ
เข้าแล้วก็ใช้กับเทคโนโลยีที่ทางมทรเข้ามาให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะครับตรงนี้เราต้องก็ขอขอบคุณทางมาอาจารย์ทางมหาลัยมทรนะครับที่มาสนับสนุน
หมดเลย ค่ะค่ะ ค่ะอาจารย์ยงยุทธสุจิโตค่ะค่ะ
ค่ะแล้วผอคะหลังจากที่เราได้ผ่านการทำโครงการถึงได้ชนะรางวัลผอมีการขยายโครงการนี้ต่ออย่างไรบ้างคะ เหมือนหนูเห็นในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองตัวนี้
อ๋อตอนนี้ครับเอ่อก็มีการขยายผลนะครับเพื่อนำผลผลิตตรงนี้มา ส่งมาเสริมครับมาเสริมเรื่องของ อาหารกลางวันนะครับโดยก็ใช้โครงการราชดำรินะครับมาสนับสนุนอีกนะครับพอโรงเรียนได้ เข้าร่วมโครงการสนับสนุนงบประมาณนะครับตามที่ จัดทำไปนะครับที่จะทำมาก็คือช่วงระยะเวลาประมาณห้าปีกว่าๆนะคุณครูอมพรนะครับดำเนิน
ค่ะ
ค่ะ
การมาแล้วนะครับตอนนี้เราก็สานต่อสานต่อที่เรามุ่งเน้นไปเรื่องอะไรมุ่งเน้นไปเรื่องของเอาผลผลิตนะครับมาจะ มา เข้าโครงการอาหารกลางวันก่อนนะครับคือมุ่งเน้นเรื่องของการประกอบอาหารให้นักเรียนก่อนนะครับส่วนที่เหลือเราก็เอาออกไปจำหน่ายนะครับให้กับ
ค่ะ
ผู้ผู้ผู้สนใจนะตามตลาดที่เราจัดหาเอาไว้นะครับนะตอนนี้นะครับเราดำเนินการนะครับดำเนินการต่อยอดต่อยอดที่คิดคิดเอาไว้ก็คือ
ค่ะ
เหมือนครูคำปอนบอกว่าเราเราดำเนินการในขั้นที่ ที่ห้าใช่ไหม
โมเดลที่สี่แล้วค่ะโมเดลที่สี่
โมเดลที่สี่เข้าดูโมเดลที่ห้าถูกไหม
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ตรงนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็ก็ฝากไว้กับคุณครูอมพรนะครับ
ค่ะ
ผู้ที่เป็นผู้ดำเนินโครงการดำเนินกิจกรรมนะครับ
แล้วคุณครูกับผอเนี่ยคิดว่าอะไรคือทำอะไรคือสิ่งที่ทำให้ตัวเองประสบผลสำเร็จในโครงการตัวนี้จนได้ไปถึงระดับประเทศคะ
ค่ะ สิ่งที่คิดว่าจะจะทำให้ประสบผลสำเร็จนะคะคือหนึ่ง นักเรียนเกิดการเรียนรู้มีทักษะและมีนักเรียนนำไปประกอบเป็นอาชีพเสริมหนึ่งคนแล้วนะคะ
ค่ะ
ที่ทำเป็นอาชีพเสริมอยู่ค่ะออกขายตามตลาดนัดค่ะเดินขาย
อันนี้คือขายถั่วงอกใช่ไหม
ที่ ขายถั่วงอกค่ะพูดถึงเรื่องถั่วงอกซึ่งเป็นเว็บไซต์ของเราเจาะเรื่องถั่วงอกโดยเฉพาะเลยค่ะอันนี้นะคะเรื่องถั่วงอกเพราะฉะนั้นนั่นคือนั่นคือที่ประสบความสำเร็จสองสามารถชนะเลิศ
ค่ะ ค่ะ
ระดับประเทศในการเข้าแข่งขัน
ค่ะ
สาม ได้รางวัลของมูลนิธิยุวสถิรคุณโดยการถอดบทเรียนเรื่องการเพาะถั่วงอก
ค่ะ
นะคะระดับประเทศเมื่อปี หกสิบ
ค่ะ
สี่ มีการเผยแพร่ผลงานให้กลุ่มแม่บ้านจากอำเภอเทพามาดูงานจากโรงเรียนธรรมโคสิตมาดูงานและจากสำนักงานเกษตรอำเภอก็เข้าไปดูนะคะว่าเราทำอย่างไรแล้วเขาก็ไปต่อยอดของเขาอีกค่ะไปเผยแพร่จากกลุ่มเกษตรกรเขาอะค่ะ
ตอนนี้เราเปิดกว้างแล้ว
ใช่ค่ะเปิดกว้างค่ะโอเพ่นตลอดเลยค่ะค่ะ
ใครที่สนใจนะคะ สามารถไปดูงานได้ที่โรงเรียนวัดโพธารามค่ะ โดยมีคุณครูอัมพรนะคะเป็นผู้ดูแลอยู่ค่ะตอนนี้ค่ะ
ค่ะยินดีค่ะด้วยความยินดียิ่งค่ะ
แล้วในส่วนของผอล่ะคะ
อ่าตรงนี้ครับแล้วก็เปิดนะครับเปิดโอกาสให้ อ่าโครงการเราเนี่ยเป็นโครงการเราเราเราเป็นยังไงเราเราพร้อมจะให้ให้บริการชุมชนนะคุณกรพรแล้วก็อ่าสาธารณชนนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่กลุ่มไหนหรือใครมีสนใจความสนใจนะครับนะโรงเรียนใดมีความสนใจ หรืออาจจะเป็นชุมชนนะนะครับมีความสนใจแล้วก็อ่าทำหนังสือเข้ามาแจ้งเข้ามานะครับ
ค่ะชุมชนก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จะเพื่อเราได้จะได้อ่าจัดเตรียมนะครับ
ค่ะ
อ่า คุณครูเผยแพร่เอกสารแล้วก็ความรู้ต่างๆนะครับตลอดจนกระทั่งขั้นตอนอธิบายสาธิตนะครับขั้นตอนการปฏิบัติให้กับผู้ที่เข้ามา
เผยแพร่เพื่อจะเผยแพร่ให้เขาค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วคุณแล้วผอค่ะ
ชมได้
มีวิธีการประสานถึงคุณครูท่านอื่นอย่างไรคะ นอกจากคุณครูอัมพรเหมือนกับ ถ้าเกิดเขาต้องการอยากมาศึกษาดูงานนะคะ
ตอนนี้ก็มีการ เปิดโอกาสนะครับกับผู้ มีความสนใจนะนะครับเขาให้เขามาทำอย่างไรตรงนี้ก็คนเริ่มจากเราโรงเรียนก่อนนะครับโรงเรียนเนี่ยก็มีการประชุมครูนะครับประชุมครูและบุคลากรเนี่ยครับให้คือเป็นการ
ค่ะ
สอบถามนะครับสอบถามกลุ่มสนใจก่อนหาผู้กลุ่มสนใจก่อนนะครับแล้วก็จะ เมื่อได้จำนวนมาปุ๊บเราก็จะ เริ่มนะครับสอบถามความสนใจว่าสนใจเรื่องอะไรนะสนใจเรื่องอะไรอยากอยากเรียนรู้เรื่องอะไรนะครับเราจะจากการอบรมให้นะครับคุณกรมพร
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เพื่อให้เอาเอาไปใช้ที่บ้านได้นะครับเอาไปใช้
ค่ะ
บางคนบางคนนะครับ เพราะบางกิจกรรมเนี่ยมันต้องใช้งบประมาณนะต้องใช้ทุนนะครับคุณกรมพรต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเราต้องยอมรับว่าบางกิจกรรมเนี่ยครับเราทำไม่ได้นะครับทำลำพังส่วนส่วนตัวนะเพราะว่ามันต้องใช้งบประมาณต้องใช้ขั้นตอนที่มันซับซ้อนนะครับกลไกซับซ้อนนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อย่างการเพาะถั่วงอกเนี่ยเราเราฟังคุณกรมพรแล้วเมื่อกี้นะครับกลไกค่อนข้างสลับซับซ้อนนะครับถ้าเราไปทำตามเราเรียกว่าวิถี วิถีวิถีชาวบ้านนะ
ค่ะค่ะ
นะครับเอาตามภูมิภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับมันก็ค่อนข้างได้ว่าได้ผลผลิตช้านะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่ว่าเหมือนน้องเรียกว่าพิธีกรว่าเมื่อกี้ครับอาจจะใช้เวลาหลายวันนะครับแต่ตัวนี้กลไกของมันนะครับเป็นขั้นเป็นตอนอยู่แล้วอย่างน้ำเนี่ยนะครับน้ำก็ถึงเวลาของมันปุ๊บนะครับเอาจำนวน
ต้องใช้รายวันถ้าหนูปลูกเอง
อุณหภูมินะครับมันไม่ได้ไม่คงตัวไม่คงที่มันก็มีการปรับลดของมันเองโดยกลไกอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเราจะกำหนดไว้แค่สี่สิบแปดชั่วโมงผลผลิตออกมาก็เป็นสี่สิบแปดชั่วโมงจริงๆตาม
ค่ะ
ค่ะ
ที่กำหนดเอาไว้นะครับ
ค่ะ
ค่ะคุณสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูอัมพรและก็ผอ.เป็นอย่างสูงนะคะ
ค่ะ
เชื่อว่าทุกคนนะคะที่ได้ฟังวิดีโอนี้นะคะ หรือว่าคลิปนี้นะคะ ต้องได้ความรู้อย่างแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทั้งคุณครูและก็ผอ.มากค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เชื่อว่าการทำโครงการตัวนี้นะคะ ถ้าไม่ได้ความร่วมมือจากผอและก็คุณครูนะคะ ไม่สามารถเกิดโครงการตัวนี้ได้จริงๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งสำหรับวันนี้เราทั้งสามคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
เกียรติยศของสอพช ใช้เวลาสั่งสม